นายเติมคุ้งไทยจังหวัดสุราษฎร์บริจาค
ข่าวใหญ่ดังไปทั่วไทยนะทำไมจะทอดทิ้งสภาที่มาโผล่ที่กรุงที่สั้นคิดมาทำอะไรกันสำคัญ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย และดาวคน
Overcome
เมืองซิดนีย์
ประเทศซิดนีย์
นายกรัฐมนตรีฝันหัวอะไรกันนักหนากับประธานาธิบดี
มันเป็นจิตใต้สำนึกของปูค่ะ เพราะว่าพี่ชายของปูต้องได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศ
ของเราคืนมา มาเถิดพี่น้องรวมพลังขับไล่ศัตรู มาก่อมากู้บ้านเมือง
ระบอบทักษิณมันเกาะมันกินเมืองไทย ใช่แล้ว เผด็จการหลอกว่าประชาธิปไตย ทุกสิ่งมันทำเรือล้ำเกิน
พี่น้องทั้งหลาย ไม่มีความกลัวในหัวใจอีกต่อไป เพราะพี่น้องทั้งหลาย มีความรักชาติรักแผ่นดินเหนือความกลัวใดๆทั้งสิ้น